ไทยช่วงนี้ร้อนแรงยิ่งดูยิ่งสนุกจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะอย่ากระพริบตานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้มีบรรยากาศหนึ่งนะคะก่อนที่วันที่ 25 พฤษภาคมจะมาถึงวันนั้นเนี่ยก็จะมีการเลือกสภาผู้แทนประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็รองประธานนะคะแต่ว่าคนที่จะทำหน้าที่เป็นประธานชั่วคราวก่อนเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะคะก็จะเป็นสสที่มีอาวุโสสูงสุดคุณปู่ชัยชิดชอบอายุ 92 ปีแล้วนะคะคือนักข่าวสายสภาเนี่ยเขาให้ฉายาในชัยชิดชอบเอาไว้ก่อนหน้านี้
ครับ ว่า
ตลกเฒ่าร้อยเล่ห์
โอ
ฉายาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยค่ะเพราะว่าลีลาในการที่ไปซักซ้อมตรวจดูความพร้อมต่างๆที่หอประชุมของ
้ ครับ
TOT เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่ายิงมุกกระจายจริงๆแล้วเราเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะติดตามได้จากรายงานค่ะ
โอ้เหรอโอ้ ครับ
ที่มีนายชัยชิดชอบเป็นประธานตรงนั้นเรียบร้อยหมดไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ยังไม่ทิ้งลีลาการทำหน้าที่ประธานสภาชัยชิดชอบอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวชและอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ในระยะเวลาและพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดว่า
ที่มีลูกเล่นแพรวๆปล่อยลูกล่อลูกชนยิงมุกตลกลดความร้อนแรงในการประชุมจนทำให้นักข่าวสายสภามอบฉายาให้ว่าตลกเฒ่าร้อยเล่ห์ กลับมาสภาคราวนี้ปู่ชัยได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ประธานการประชุมชั่วคราวด้วยความอาวุโสสูงสุดในช่วงที่ยังไม่มีประธานสภาคนใหม่เลยต้องซักซ้อมปัดฝุ่นการทำหน้าที่กันหน่อยแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายตลกเฒ่าแสดงความสงสัยทำไมต้องใช้ห้องประชุมบริษัท TOT เป็นที่ประชุมชั่วคราว
คือกระทรวงการต่างประเทศผมถามแล้วนะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะ ตั้งโต๊ะแล้วบรรจุคนได้ถึง500 คน สถานที่จอดรถได้แต่ถ้ายืนเนี่ยหรือเป็นเด็กเป็น theater เนี่ยคือไม่มีเก้าอี้หน้าเนี่ย
ศาลาวัดศาลาวัดแล้วศาลาวัด
ผมไปไม่ถูกเลย
ศาลาวัดบางแห่งใหญ่มากนะ
ใหญ่มากครับยอมรับครับที่จอดรถครับ
สร้างทิ้งไว้เยอะแยะ ควรจะเอาพวกผู้แทนไปดัดสันดัด
ยิงมุกตลกเสร็จแล้วต้องคุมการประชุมต่อแต่สภาหลังจากนี้คงจะวุ่นวายเหมือนในอดีตไม่ได้เพราะถ้าปู่ชัยได้เป็นประธานสภาขึ้นมาจริงๆสสมีหวังไร้ที่ประชุมแน่
เขาเช่ากี่เดือนหนึ่ง
ตอนนี้สัญญาเดือนต่อเดือนครับแต่ถ้าสมมุติว่า
เดือนต่อเดือน
ใช่ครับ
ถ้าผู้แทนทะเลาะมากไล่มันออกเลยนะฮะไล่มันออกเลยนะฮะ
เข้มงวดแต่ก็ยังแพรวๆขนาดนี้คงต้องลองถามความพร้อมปู่ชัยหน่อยถ้าสสสนับสนุนให้เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติอีกปู่ชัยจะพร้อมหรือไม่
ถ้าเป็นชื่อของนายชัยชิดชอบ ต้องพิจารณาก่อนว่า ไหวไหมเดินได้ไหวไหมเดินได้ไหวไหมถ้าเขาเอาคนเดินไม่ได้นั่งวีลแชร์มาประชุมได้ให้เป็นไม่เป็นไร
ไม่ว่าประธานสภาคนใหม่จะเป็นใครแต่ในฐานะผู้อาวุโสและประธานรุ่นพี่ได้ฝากข้อคิดให้ประธานสภารุ่นน้องคนใหม่ให้มีความเป็นกลางมีสมาธิในการทำหน้าที่เพราะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในอดีตก็เพราะประธานทำหน้าที่ได้ไม่ดีและถ้าทำได้ดีจริงก็คงไม่มีใครกล้ามาลากเก้าอี้แน่สสใหม่ชุดนี้ใครจะได้นั่งบัลลังก์ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติยังไม่รู้แต่สสชัยชิดชอบคนนี้ขอทำหน้าที่ชั่วคราวก่อนแล้ว 25 พฤษภาคมนี้รู้กันคัชธาพงษ์ลีลาพงษ์ฤทธิ์สำนักข่าว TNN รายงาน